ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ทรงฆ่าผู้ที่ไม่รับการฝึก ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับตามรอยธรรม หน้า 61 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 21 หน้าที่ 150 ข้อที่ 111 นี่แน่เกสี ท่านเป็นคนเชี่ยวชาญการฝึกม้า มีชื่อดัง เราอยากทราบว่า ท่านฝึกม้าของท่านอย่างไรกัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ย่อมฝึกม้าชนิดที่พอฝึกได้ ด้วยวิธีละมุนละไมบ้าง ด้วยวิธีรุนแรงบ้าง ด้วยวิธีทั้งละมุนละไมและรุนแรงรวมกันบ้าง เกสิ ถ้าม้าของท่านไม่ได้รับการฝึก ทั้งด้วยวิธีละมุนละไม ทั้งด้วยวิธีรุนแรง และทั้งด้วยวิธีละมุนละไมและรุนแรงรวมกันเล่า ท่านทำอย่างไรกับม้านั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ย่อมฆ่าม้านั้นเสีย เพื่อมิให้เสียชื่อเสียงแก่สกุลแห่งอาจารย์ของข้าพระองค์พระเจ้าข้า ก็พระผู้มีพระภาคเจ้าเล่า ย่อมเป็นสารถี ฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีใครยิ่งไปกว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงฝึกบุรุษที่ควรฝึกด้วยวิธีอย่างไรพระเจ้าข้า เกสิ เราย่อมฝึกบุรุษที่ควรฝึกด้วยวิธีละมุนละไมบ้าง ด้วยวิธีรุนแรงบ้าง ด้วยวิธีทั้งละมุนละไมและรุนแรงรวมกันบ้างเหมือนกัน เกสิ ในสามวิธีนั้น วิธีฝึกที่ละมุนละไมคือ เราพร่ำสอนเขาว่า กายสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของกายสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ วจีสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของวจีสุจริต เป็นอย่างนี้อย่างนี้ มโนสุจริต เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของมโนสุจริต เป็นอย่างนี้อย่างนี้ เทวดาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มนุษย์ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้ วิธีฝึกที่รุนแรงคือ เราพร่ำบอกเขาว่า กายทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของกายทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ วจีทุจริต เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของวจีทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มโนทุจริต เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของมโนทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ นรก เป็นอย่างนี้อย่างนี้ กำเนิดเดรัจฉานเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เปรตวิสัยเป็นอย่างนี้อย่างนี้ วิธีฝึกทั้งละมุนละไมและรุนแรงรวมกันนั้นคือเราพร่ำบอกพร่ำสอนเขาว่า กายสุจริต ผลของกายสุจริต เป็นอย่างนี้อย่างนี้ กายทุจริต ผลของกายทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ วจีสุจริต ผลของวจีสุจริต เป็นอย่างนี้อย่างนี้ วจีทุจริตและผลของวจีทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มโนสุจริตและผลของมโนสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มโนทุจริตและผลของมโนทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เทวดาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มนุษย์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ นรกเป็นอย่างนี้อย่างนี้ กำเนิดเดรัจฉานเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เปรตวิสัยเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าบุรุษที่ควรฝึกนั้นไม่รับการฝึกทั้งด้วยวิธีละมุนละไมและวิธีรุนแรง และทั้งวิธีละมุนละไมและรุนแรงรวมกันเล่า พระผู้มีพระภาคจะทรงทำอย่างไร เกสิ ถ้าบุรุษที่ควรฝึก ไม่ยอมรับการฝึกด้วยวิธีทั้งสามแล้วเราก็ฆ่าเขาเสีย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ปาณาติบาต ย่อมไม่สมควรแก่พระผู้มีพระภาคมิใช่หรือ แล้วพระผู้มีพระภาคก็ยังตรัสว่าเกสิ เราก็ฆ่าเขาเสีย เกสิเอ่ย ปาณาติบาตย่อมไม่สมควรแก่เราจริง แต่ว่า เมื่อบุรุษที่ควรฝึก ไม่ยอมรับการฝึก ด้วยวิธีทั้งสามแล้ว <coughs> ตถาคต ก็ไม่ถือว่าคนคนนั้น เป็นคนที่ควรว่ากล่าวสั่งสอนอีกต่อไป ถึงแม้เพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกัน ซึ่งเป็นผู้รู้ ก็จะไม่ถือว่าคนคนนั้น เป็นคน ที่ควรว่ากล่าวสั่งสอน อีกต่อไปด้วย เกสิ นี้แหละคือ วิธีฆ่าอย่างดี ในวินัยของอริยะ ได้แก่การที่ตถาคต และเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกัน พากันถือว่า บุรุษนี้เป็นผู้ที่ไม่สมควรว่ากล่าวสั่งสอนอีกต่อไป ดังนี้